ภายหลังการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการของอันเดรีย แบร์ต้าครับเข้ารับตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาของทางด้านอาร์เซนอลอย่างเต็มตัวครับก็มีข่าวทันทีว่าล็อกเป้าหมายหลักสำหรับแนวรุกไว้แล้วครับซึ่งหนึ่งในชื่อที่น่าจับตาคือวิคเตอร์ โยเคเรสกองหน้าทีมชาติสวีเดนจากสปอร์ติ้งลิสบอนครับซึ่งฤดูกาลนี้ระเบิดฟอร์มสุดร้อนแรง จากรายงานของ The Athletic ครับระบุว่าแบร์ต้าประทับใจในฝีเท้าของโยเคเรสเป็นอย่างมากครับและมองว่าจะเป็นตัวเลือกที่มีศักยภาพสูงกว่าอเล็กซานเดอร์ อีซักดาวยิงจากนิวคาสเซิลซึ่งตกเป็นข่าวกับทีมมาตลอดเลยนะครับในช่วงเวลาก่อนหน้านี้โยเคเรสทำผลงานสุดน่าทึ่งกับ Sporting Lisbon ครับโดยยิงไปถึง สี่สิบสอง ประตูจาก สี่สิบสอง นัดในทุกรายการและยังจ่ายให้เพื่อนอีกหลายแอสซิสต์ครับ ถือเป็นหนึ่งในตัวเลขที่ดีที่สุดในบรรดากองหน้าของยุโรปณเวลานี้ นับตั้งแต่ย้ายจากโคเวนทรีในแชมเปี้ยนชิพมาอยู่กับ Sporting ครับเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม เขายิงรวมไปแล้วเนี่ย แปดสิบห้า ประตูจาก เก้าสิบสอง นัดก็ถือว่าเป็นค่าเฉลี่ยที่น่าทึ่งมากๆครับแสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการเปลี่ยนโอกาสให้กลายเป็นประตูในระดับที่สม่ำเสมอ แม้ว่ามิเกลอาร์เตต้าจะสร้างทีมที่แข็งแกร่งและลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อย่างสูสีในช่วง สอง ฤดูกาลล่าสุดครับแต่จุดอ่อนของทีมที่เห็นได้ชัดก็คือการจบสกอร์จากกองหน้าตัวเป้าครับยังไม่มีใครทำผลงานได้แบบ world class จริงๆทั้งกาเบรียลเชซุสครับไคฮาแวร์ตหรือเลอันโดรทอสซาที่ถูกขยับมาก็ยังเล่นไม่ได้แบบที่ต้องการในแง่ของโปรไฟล์ครับโยเคเรสนั้นมีความเร็วพละกำลังและก็การจบสกอร์ที่เด็ดขาดนอกจากนี้ยังเป็นนักเตะที่มีวินัยสูงครับเข้ากับระบบ pressing ได้ดีเล่นบอลกับแดนหน้าได้อย่างมั่นใจตรงกับความต้องการของอาร์เตต้าครับที่เน้นฟุตบอลแบบ pressing สิ่งที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งครับคือความเข้าใจในสนามครับกับนักเตะอย่างบูกาโยซาก้ากับมาร์ตินโอเดกาและดีแคนไลท์เนี่ยสามารถจะจ่ายทะลุช่องและคลอสบอลให้กองหน้าแบบโยเคเรสได้แบบพอดิบพอดีอย่างไรก็ตามครับการที่จะคว้าตัวโยเคเรสก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับแม้จะมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ราว แปดสิบห้า ล้านยูโรแต่ทาง Sporting Lisbon ครับอาจจะเรียกร้องค่าตัวที่สูงกว่านั้นเนื่องจากมีเงื่อนไขในการแบ่งรายได้กับโคเวนทรีถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสโมสรอื่นในยุโรปที่ให้ความสนใจครับไม่ว่าจะเป็นเชลซีแอตเลติโกมาดริดและก็บาเยิร์นมิวนิกโดยเฉพาะทีมที่กำลังมองหากองหน้าเบอร์เก้าแบบธรรมชาติเข้าไปเสริมทีมครับหากอาร์เซนอลสามารถปิดดีลนี้ได้สำเร็จก็จะเป็นการยกระดับแนวรุกของทีมอย่างแท้จริงและนี่อาจเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่ทีมของอาร์เตต้าต้องการเพื่อไล่ล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างเต็มตัวในฤดูกาลหน้า